สวัสดีครับ คำถามและคำตอบครั้งที่ 46 คำเตือนในการวิเคราะห์ถดถอยโลจิสติกหมายถึงอะไร คำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับ run นะครับโลจิสติกแล้วปรากฏว่าเกิดภาพดังต่อไปนี้นะครับ warning นะครับ ก็อยากจะถามว่ามีความหมายว่าอย่างไร ในการวิเคราะห์ Logistic regression ตัวแปรตามนะครับ จะต้องมีค่า 2 ค่าเท่านั้น ผมแนะนำคลิปที่เกี่ยวข้องก็คือการถดถอยโลจิสติกนะครับ โดยเฉพาะ 2 คลิปนี้ แนะนำให้รับชมนะครับ เรื่อง Logistic regression การถดถอยโลจิสติก และก็การเลือกตัวแปรตามสำหรับตัวอย่างนะครับ ส่วนสำหรับคลิปอื่นๆ ก็ถ้าท่านสนใจก็สามารถรับชมได้ครับ ทีนี้เรามาดูว่าการถดถอยโลจิสติกคืออะไร ก็เป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เราสนใจ ตามโอกาสความน่าจะเป็น และการดูแต้มต่อนะครับ หรือ odds ratio ตัวแปรตามจะต้องมีระดับการวัด 2 ค่าหรือ dichotomous ที่มีค่า 0 กับ 1 นะครับ เช่น เพศชายและเพศหญิง การสอบผ่านไม่ผ่าน การมีรถไม่มีนะครับ ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าตัวแปรที่ เป็นลักษณะ dichotomous หรือ ตัวแปรที่มี 2 ค่า คำตอบนะครับก็คือนะตัวแปรตามอาจจะมีมากกว่า 2 ค่า ควรจะตรวจสอบความถี่ของตัวแปรตามนะครับ โดยใช้ frequency ตัวแปรตามดูว่ามี ค่าอะไรบ้าง ตัวแปรที่จะนำไปสู่การวิเคราะห์จะต้องมีเพียง 2 ค่าเท่านั้น ถ้าหากมีมากกว่า 2 ควรจะ recode ให้เหลือ 2 ค่า หรืออาจจะเปลี่ยนไปใช้ multinomial regression นะครับ แทน สำหรับ บางกรณีนะครับ เมื่อตรวจสอบความถี่แล้วอาจจะพบว่า missing มีหลายรูปแบบนะครับ เช่น missing ที่เป็น missing system กับ missing ที่เรากำหนดเอาไว้ หรือเป็นความผิดพลาดจากการลงโค้ดนะครับ เช่นอาจจะใช้จุดหรือใช้ขีด ซึ่งไม่ใช่ลักษณะของตัวเลข ดังนั้นเครื่องก็จะพบว่ามันมีมากกว่า 2 ค่าครับ ควรค้นหาและแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง แล้วค่อยทำการวิเคราะห์หรือรันใหม่อีกครั้งครับ นักวิจัยควรจะคลีนข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลทุกครั้งนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ